ในกาลอันเป็นส่วนอื่นอีก อะถะ ครั้งนั้น สัตถา อันว่าพระศาสดา ฐะเปสิ ทรงตั้งไว้แล้ว นังขุชชุตตรัง ซึ่งนางขุชชุตตรานั้น เอตทัคเค ในเอตทัคคะว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ยังอิทัง ขันธปัญจกัง อันว่าขันธปัญจกะนี้ใด ขุชชุตตรา คืออันว่านางขุชชุตตรา เอตัง ขันธปัญจกัง